สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะพ่อ
ครับสวัสดี
พ่อ
เรือง
ครับ
เรื่อง พ่อเรือง
วันนี้สีเขียวอึมลืม
อืม
สีเขียวคือวันศุกร์
เอาสิจ้ะ ค่าจ้างเกี่ยวเขานะมันหลายปานใดก่อน
เอาไง สิว่า120,000หุ่นบ่
โอ
โอ้ยมันสิ้หลายแต่ค่ารถแหม
แค่นั้นนะ
ก็สิปันกันอยู่ที่หารเครื่องเถอะดิ
คัก คักก็อันซื้อเขาวกินมาตัวนี้
เอ้ย
เสร็จแล้วหึเด็กพ่อเรือง
เลขพ่อเรื่องถือได้หรอวังหัน
ก็มันตัดเนาะ
คือเถอะดิ
แล้วตัดโตมันถือกออกกันเด
ตัดตัวนั่นน่ะจังว่าจังสิมาเอาเกี่ยวเกี่ยว
้ อืม
ตัด 78ออกเรียกตายเนาะ
เขา เออตายคัก
ฟันธงเลยนี่ล่ะวะตัดตายคัก
กันมันบอกบนมาเอารถเขา
จังว่าตู
อาจารย์ห้าจังไหนก็
แน่น่าที่
เต้ว่าจะแม่นมึงคือกันกับตูอย่างค่ำเนาะเป็นร้านเคยเพิ่นเนาะ
แต่ว่าวิ่ง 7 เม็ดเดียวเนาะเขาจะเลขวิ่งนะพอเนาะ
ตัดเลยออกตัวนั้น
วิ่ง7แต่ไปตัด78ออกวันนี้โอ้ย
ตัด78ออก
วิ่ง7 เม็ดเดียวเข่าเต็มเต็ม
วิ่ง ค่ะ นี่ แต่ว่าบางคนซื้อมันก็จะ7กับ1ตัวเดียวกันเนาะ970นี่เนาะ
แม่น
ส่วนมากครับเพิ่น
หาทั้งคนเขาสิกันแบบนั้นเนาะ
แมนค่ะ6กับ9อย่างสิเนาะ วันนี้ฝันไปจ้ะพ่อ
แม่น
เพื่อนฝัน
ว่าได้ฝันเลย
นี่ตาเรียกนักมีเรียกนัก
เลขรักกับเลขสูตรบอก
เรียกสูตรเรียกสูตรก็มี
มันนี่ เดี๋ยวเขียนกันนะ
สูตรปูมาเขาฝันเทียนั่นบ่ค่ะพ่อเลี้ยง
เรียกสูตรเดี๋ยวนี้มัน
ห่วย
มี1 2 3
1 2 3อีกแล้วบอก
1 2 3
เดี๋ยว
กีตาร์นี่
เขียนกัน
เลขอนุบาลบ่พอเรื่อง
เล็กน้อยเขาไหม
สเตทฟัดบอก พ่อเรือง
ตาอย่ามาไกลเพิ่น
มื้อนี้ เอาเลขสูตรไปเบิ่งก่อนบอก
ให้เรียกสูตร
เพิ่นว่าเลยมาฝัน
บ่ท่านได้
เลขสูตรกับ
ฝันบ่ท่านมา
ได้จุดถูกบ่จ้าพ่อ
นั่นนี่จุดอยู่เนี่ย
โอ้เอาเลขถูกก็เลขสูตรกันเนาะ
กำลังจุด
มื้อนี้วันศีลหาปูมามื้อแรงเนาะคุณพ่อ
ขอเลขแล้ว
วันพระแล้ว
มื้อนี้ก็แล้วบ่แม่นบ่
ค่ะ
เล่าก็ออกก็ซื้อเอารถหันกำลังจุดให้อยู่ทั้งลาวทั้งไทยนี่
นั่นล่ะ ไผมักไทยก็ไปไทยไผมักลาวก็ไปลาว
แล้วเก่ากันจุดมือเลขแล้วแล้วออกนี่
อ๋อแม่นอยู่
ถูกบ่
ทูปเพิ่นจุดนี่ แม่นอยู่ดิ
วิ่ง1กับ1 2 3ฟัน
เลขวิ่ง1บ่
1 2 3
อ๋อวิ่ง1 2 3
เลขสูตร
เลขสูตรแต่ฟันให้คือ2กับ3
เลขติด เลขหลัก1 2 3
ฟัน2กับ3
ฟัน2กับ3
หนึ่งบ่เฮ็ดเวียกบ่ม่วน
จัก
หนึ่ง
บ่มัก
แน่
ผู้ใดก็เฮาตัดให้เฮาตัด
ตัดหนึ่งถิ่ม
หนึ่งไม่ต้องเอา
พ่อเงียบ
พอเงียบ
ค่ะ พ่อเจเงียบ
ทิ้งไปเลยหนึ่งว่าซั่น
จะตัดทิ้งไปเลยแต่ว่า2กับ3 3นี่หนามากเลยว่าสันเราอ่ะ
2กับ 3หนามากมาก
เนาะ เรา3มาชนกันครับ
ค่ะเอา
เอาบอกเลยได้พ่อพร้อมจด
พอเรื่องก็ได้คือกัน
3 นี่ให้ ให้3 38 35
แน่
38 35
เขียนก่อน38 35
38 35แล้วก็65 62
น่ะ
เอา
6 5 6
ให้สี่หางวดนี่เท่านี้จบ
เอิดว่าเนี่ย
62
คือแต่
เนาะตรงกันอยู่เด้อกับพ่อเงียบ62นี่
ตัดแล้วเรียบร้อยบ่สูตรแต่เก่าคือให้เต็มสูตร
ตัด
แต่เก่าเต็มหน้ากระดาษงวดนี้พ่อเลี้ยง
บ่อันนั้นมันเรียกสูตรอันนั้นต่างหากอันนี้คนละอย่าง
อ๋อคนละอย่าง
อันนี้สูตรปูบ่
เอาแม่นๆโลดสูตรปูน่ะ
อ๋ออันนี้สูตรปูเอามาให้
เลขสามตัวฟันตัวเดียวคืออัน538
คือว่าบ่ทันฝัน
อืม
53เลขสูตรเด้
สูตรปูมาบอก มาเข้าฝันเล่าให้เฮ็ดแบบนี้แบบนี้จังซี่นะ
แต่เก่าเราฝันที่เราค่อยวางสิ
538ตัวเดียวเท่านั้นน่ะ
บอกคือฟันแต่
เขียนไงก็คือหนูกระดาษจนเต็มกระดาษ
โค้งแรก
เออนั่นน่ะ
นั่นละงามงามปานนี้ล่ะ
เสียวเลขธูปไปไว้ใส่บ่เนี่ย
เรียกทูบไว้ตะลุม
จะไปส่องมันก่อนเด้อมีธูปตัวใดก่อน
เอาหัวกระจุดบ้านมีหรอก
ตัด
แล้ว
นี่หก
ตัวเดียว
บ่เอาคือสิไว้เนี่ย
สอง สาม
หัวกำลังเป็นศูนย์หรือเป็นเก้าพวกอันที่สอง
ฟัน
หิวข้าวแล้วบ่อาคือ
เด้อปู่เด้อ
เขานี่เด้
ให
อปูมันเขาพรรษาแล้วนี่เนาะใกล้จะออกแล้ว
้เจ้า คือเก่าเนี่ย
ให้เป็นคือจังหวัดอัน30น่ะนะเนาะ
บ่ตัดออกงวดนี่บางหันเลขสี่ตัวตัดออกตัวหนึง
บ่ตัดเนาะ
บัดนี้บ่ตัดเนี่ย
งวดนี้
สี่ตัวกันมันยังสี่ตัว
บ่กล้าอันบ่
บ่กล้าตัดอีกแล้ว
เดี๋ยวกกโป้บ่พะนั่นมาเนี่ย
38 35 5
ว่าหันตัด78ออกเนาะเรียกสี่คู่นี่ 70กับอันนั้น
5 3 8
แม่น
78ตัดถิ่ม
เดี๋ยวรอเลขถูกก่อนเนาะพ่อเนาะ
อันนี้บ่ตัดสี่คู่นี่
สีคู่นี่ซื้อบ่ลด
ซื้อหมดเลยนี่
วังหนึงที่พ่อตัด78ออก87หรือ78
78เนี่ย
ตรงๆเลยตอนนี้
ตรงๆเลย 78ของเรียกมันมา7เนี่ย
โอ้ วิ่ง7เนาะ
คันมันออกบนมาเอารถเข้าอยู่หน้าจะวางจีดิอัดคลิปไว้ว่าอีดีที่พอเรื่อง
แม่น กับว่าตัว กับมันตาย8ตายก็ที่
สูตรของเรื่องมันตายมันดับ
ก็ที่กล้าตัด78ออกเรียกมันตาย
ตอนนี้บ่ตัดเลย
8อันนี้บ่ตัดที่คู่บ่ตัด
เอาถือก่อนเดี๋ยวรอเลขถูกเนาะ
มันว่าหันที่ตัวตัดออก
จ้ะ
วันนี้บ่ตัดจักตัวเลยที่ตัว บ่กล้าเด้อ
บ่กล้าบ่กล้าก็ได้
วันนี้สิเอาหยังบ่
เดี๋ยวกกโป้พะนั่น
บ่กล้าตัดแล้วเพราะว่า กองสลากก็บ่มีนี่กันนั่นเนาะ
แม่นพ่อ
จากน้อยเนี่ยค่ะ
บ่เอา
จ้าจ้า
ก็เลยบ่ตัดสี่ตัวกับสี่ตัวรถซื้อเอารถพี่น้องงวดนี้
มาข้ามหน้าจอเด้อค่ะเด้อ
ติดแน่นอนนี่
เอายับมากค่ะกล้องนะคะมันจะเห็นทุกกล้อง
งวดนี้น่ะ
แคปหน้าจอ
มากสิค่ะ
บ่ตัดออกแค่ตัวสี่ตัวกับสี่ตัวว่างั้นมันตัดออกคู่นึง มันใจ70พด
ว่าว่าไงเต้
78เพิ่นเนี่ยอันนี้ เลยบ่ตัดจักตัว เอาเต็มรถที่ตัว
ชัดอยู่ดอกค่ะ
เรียกตัวนี้นี่3ตัว
มันเด็กถูก69
69กับหยัง
ตัวสุดท้ายก็ล่างบ้านใหม่
อ๋อ
รอตัวสุดท้ายก่อนเลขทูบค่อยไปซ่อง
ค่ะ ก็ไปซอง
นี่ละเอาเรียกไป
69
เอาเลขสูตรพ่อเรืองไปก่อนเพราะว่า
หน่วย 69ก็งามอยู่เด้อจ้ะ
เพิ่นบ่ทันได้ฝัน
มื้อแลงปูมาเนาะเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันพระ
สูตรนี่ก็งาม เลขสูตรนี่
ค่ะ
งามอยู่ค่ะนี่
ว่าหันก็เรียกสูตรนะไปตัด78ออก <laughs> เลข4คู่ตัดออกเลยมันบ้า
ซ้ำนี่แหละมันงามพอเรื่อง อย่าเอาหลายคู่หลายซ้ำนี่
ว่ามันมีเท่านี้แต่ละงวดบัดนี้มันที่มีแต่4คู่ 4คู่
บ่หลายดอกสี่หางเนาะพ่อ
บนล่างมันว่าพ่อนี่
4 5 บ่ มีแต่บน
บน
อ๋อ
หรือผู้ใด
อย่างเดียว
บน
อยากบวกก็แล้วแต่
พ่อกันทุนไว้ติ
เอา
กันพูดหน่อย
บน
หามันอันนี้
แต่ว่าเลขพ่อนี่บ่ออกกลับเนาะ ส่วนมาก
ส่วนมากบ่ครับ
ค่ะ
มีกลับงวดเดียวงวดอัน6776แสนไปลงล่าง เลขบนไปลงล่าง
ของบ่แน่นอนนะพ่อ
งวดนี้
ของบ่แน่นอนแต่นอนน้อย
งวดเพิ่งหันไปตัดโอ้
พอแล้วจ้ะค่ะ
งวดนี้
เป็นจังไดโพไปตัวที่สามเฮา
วันที่3บ้านค่ะ
ค่ะเดี๋ยวจะไปซ่องอันเลข มื้อนี้ลาวพัฒนาเนาะผู้ใดอยากไปลาวไปไทยก็ได้คือกัน
เอานี่ละ
เดี๋ยว
กลุ่มนี้ก็ไปเล่าได้นี่
เล่าสักพักหนึ่ง
อันที่ไปซีคู่นี่ อันอยากไป
เล่าวันที่เท่าไหร่วันที่8บอก วันที่8เนาะ
อยากไปเล่าก็ไป
วันศุกร์ที่ 8 ก.
เอาไว้ไทยก็เอาไป
ย. 66
เจ็ดเก่าแล้วก็แก่
หมูทิพย์เทนอใจ
ฟังเอาเด้อ FC กับแก่กับห้องพวก
เจ็ดเก่า
ที่แรกว่าสิ
กับแก่
ตัวหนึ่งเบิ่ง มันติดอยู่นี่27ผันบ่เอาซื่อ
วันนี้บ่พ่อ
แม่น
เอาบ่สั่นเขียนลงบ่
บ่เอา เอาตัวนี้
นั่น ตัวพ่อเอาจะบ่ออกซะบ่เนาะ 27
บ่
แน่
27บ่เอา
ห่วย
เฮ็ดได้อยู่ 27 เลขเนี่ย
งามอยู่ดิ
บอกคือบ่เอาเ
27นี่
เนาะ
ขียนตัวน้อยๆไว้ก็ได้ดอก
บ่เขียนบ่เอา
เนาะ ตะเบิ่งเด้อพ่อ
เพิ่นญาติมันหลาย
ไอ้ FC ฟังเบิ่ง27เลขมันมานำกันนี่ล่ะแต่ตัดออก
27 นั่น
เนี่ย
นั่นละแน่
นั่น
บ่
แน่
เอา
ค่ะท่านผู้ชม
แน่เออ
ไปเรื่องตัด
ฟังเลยค่ะแอดมินค่ะ
ตัดคือ78เบิ่งหันบ่
เออ FC ค่ะฟัง
พ่อเลขเด่นแต่ได้72น่ะ
แม่น
คือบ่เขียนไว้แน
27
อย่าไป่
มา
เขียนน้อยๆไว้
ตัดตัวมันออกเด้ อ
เอาสัตว์เขียนไว้ให้
เอามา
เอาน้อยๆเอาน้อยๆไว้
เพิ่น
เอาน้อยๆไว้
อย่าประมาท
เออเอาน้อยๆไว้
อันสิว่าโอ้ยสะไคบ่ให้เก็บบ่ให้แอดมิ
27หรือ 72 ก่อนค่ะ
27
นเขียนเนาะที่ว่าดิ
เขียนไว้ทั้งปีแล้ว
2 เกียรตัดออก
เขียนตัวน้อยๆไว้เด้อบ่เขียนตัวใหญ่เด้อ
งาม
หน่อยอีหลีเด้อเอา
นั่นละ
เพิ่นเรื่องมาบ่ให้เอาเด้อค่ะก็เลยเขียนตัวน้อย
นั่นดิ ตัวน้อยๆเด้อค่ะ
ตัวน้อยนี่วะ
ๆค่ะ
เรียกตัด
เลขกันค่ะเลขกัน
เรียกบ่เรียกตัดออกจากสี่ตัว
เลขตั ดตัวไหนออกตัวนั้น
เสี้ยนตัดเนาะ
ตัดตัวมันออกไข่อยู่ดิ
0 9อีกบุนี่ กำลังมา
เออไก่เก่าเก่าสั่งเนาะชนหัวเนาะหัวคือเก่านี่ล่ะ
หัวคือเก่าซึ่งคือศูนย์
เก่ากับศูนย์ละไปเนาะ
เนาะ
นั่นติ
งวดวันหนึ่งพอเรื่องจุดได้ 790นั่นเลยจุ
บ่เก้ากับศูนย์ บ่ศูนย์กับแปดคันวนสั่น
เดี๋ยวเขาจังไปเบิ่งเนาะอันนั้นใหม่เบิดก่อน
ยัง
เอานี่เมืองนี่
เบิ่งของพ่อเรื่องก่อน
เอาซุ่มนี่ไปหาเมืองมันสิหมดก่อนนี่ ลอตเตอรี่
มั่นใจตัวใดคะพอเน้นเลยบ่
นี่
นั่นเองมั่นใจแล้ว
เอา
มั่นใจ 38538
เอาขีดให้หนูเนี่ย
38นี่ละเลข
ขีดจะได้
ว่องว่อง
38
นี่
พ่อเรื่องว่าสูตรพ่อเรื่องบ่ให้วงให้ขีดเอาว่าซั่น
โอ้ขีดเส้นใต้
ใช่รถนี่
วงย่ำได้บ่ออกว่าซั่น
ขีดเส้นใต้
ขีดเส้นใต้เอา
คันวงมันอยู่ในหันโพดติ
ค่ะ
มันได้ออกมาบ่ได้แม่นบ่
มันออกมาบ่ได้
ค่ะ
ล้อมไปแล้ว
งาน ตัวเน้น
538
38
53มันนี่ก็งาม
ขีดให้แล้ว
ว่าส้มเล็กถูก
538นี่แหละเสี่ยวรถไปหาจับลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่
ชัดบ่ของจอเขียวคือบ่เฮ็ดจึง
เป็น ว่ามันเลขสองเหรอวะ
หัวคือเลขสองบ่
มันน่ะนี่ซื้อ
ใจบุญ นึกว่ามันเลขสอง
เห็นบ่ท่านผู้ชมฟ้าไปหาจับลอตเตอรี่เด้อเลข 38กับ 35
เห็นค่ะแคปหน้าจอ
สองค่ะบ่สองกับสามกำลังใหม่
งวดนี่
เอา
38 35ไปจับเอารถ
โอ้ยทำไมเก่าสองตรงกันเนาะตอนนี้สร้างเนาะ
เอา แคปหน้าจอไว้ด้วยค่ะพี่น้อง FC ทุกท่านค่ะ
สองบ่สองกับ
ชอบก็จัดขัดก็ผ่านแนะนำให้เป็นแนวทางเนาะค่ะท่าน FC ทุกท่านก็ให้เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะเนาะ
บ่แม่น สามมัน
กับผู้ไทยผู้ใดสิเกิดสอง
ชอบก็จัดขัดก็ผ่านแคปหน้าจอไว้ค่ะเลขพ่อเรืองเนาะค่ะเนาะ เลขสูตรพ่อเรืองแล้วค่ะ
เก้าสองไง
เลขสูตรปูบอกค่ะ
ของดีมาขึ้นฝันมันก็จะไม่กับ
ภูมิกกโพ
เอ้า อยู่
เลขพ่อเรือง
เลย6 9 2
คักแน่แท้
น้ำได้
อืมแม่นแล้ว
เกิดแล้วย่าก็สิถือน้ำน้ำลายหลาน
ฟันกระกายของเฮายิงยี่ใส่
โอ
เอาไว้เขียนไว้ให้
กัน
้ย
เพิ่น
แรงแรง
เมื่อคืนกับฝันว่าพวกนั้นมาเลี้ยงเลข
เอาไป
ตัวนี้แท้ดิ
ให้
เขียนแนวว่าซั่นเลขทูปไปเขียน
ตัวนี้ล่ะ
ตรงกันก็พอเรื่องเลยครับ
ให้ได้ชัดให้ได้เว้า
เอาเลขทูป พ่อเรือง
เขียน
เออพอแล้วเอามา
692คือกันเลยแม่ก่อนหน่อย
โอ้
ตรงกันมา
ย
เฮ่ห้าถ่านี่เดี๋ยวนี้แอดมินนะคะพี่น้อง FC เฮ่ห้าขนาด
เออเฮฮาเฮฮาค่ะยังจนเอาไหนล่ะถือหรือยัง
<laughs> ดีใจ
เอามือแรกนี่เสี่ยงโชคกันค่ะ
ค่ะ
วันว่ามักร้อยขึ้นน่ะเห็นคักแน่
ค่ะทางโค้ง
ค่ะ
692
ด้วยยกช่องงวดนี้
เนาะ
ค่ะ
เพลงได้ละถูก
ลาวพัฒนา
เลขทูบ
เนี่ยเขียนข้างทั้ง
ยัง692 บ่
เขียนทั้งนั้น
กันละ
จ้า
เลี้ยงจังสี่เลยว่ามันพอเรื่องอันนี้
อืม พ่อเรืองไปสะกดจิตไว้เปล่า
ว่าแม่นอันนี้
เนี่ย
เลขทูบค่ะ 692
อุตส่าห์ว่าบ่เว้าสู่ฟังแล้วที่เว้าแต่สู่เจอุภาเฮงฟังมาเจ้า
กลางกลางหมด
เขาว่าเขาฝันเห็น
มัน
อืม
โอ้
ก็ปานนี้เลขตัวนี้ล่ะ
อืม
วันนี้เลขร้อยมากนะ
เฮ้ยเลี้ยงกันงามครับ
บ่
ตรวจมากากมากากขึ้นมาค่ะ
อยู่ริมฝั่งโขงมาคืออาจารย์ไปนั่งเอานี่แล้วอาจารย์ไปนั่ง
มาถือกันกับทูบบัดนี้
เด้อ
นี่บ่
ตัวเดียวกันเบิดเลยมันเลี้ยงสิ
บ่
6 9 2
อันนี้เลขทูบเด้อค่ะนี่
เห็นบ่ผู้เลขถูกคือหน่อยพอแท้
เลขทูบเนาะเห็นคือเก่าน่ะ
ค่ะเลขทูปปู่
งางออกแน่งางจังซั่น
โอ้ยเนาะ
เลขธูป
ที่น่ะแม่จ้านานชัดบ่บัดนี้
บ่
งางนั่น
ไม่
ยังบ่เห็นสัตว์
งางออกแล้ว
งางนั่นนี่เรา
แต่ถ้าพับมันก็ดี
เลขทูบออกมาแล้ว
อ่ะ
อ่านดูบัดนี้
อ่านแม่เบิดซาผู้ตาบ่ดี
อ่านโหลดเด้อ
ใจบุญอ่าน
ค่ะ
อ่านแม่
อ่าน
ต่อเขียวน่ะ
อ่านไม่น้อยอ่าน
เอาไปอ่านก็ได้
อ่าน
ค่ะเลข
พ่อเรืองภูมิกกโพเนาะค่ะ
แมน พ่อเรืองภูมิกกโพนะคะ งวดวันที่16 กันยา66นะคะ เลขสูตรพ่อเรืองสูตรภูมิเจ้าที่บอกนะคะ วิ่ง1 2 3นะคะ เน้นไปที่2กับ3ค่ะ เลขจับคู่ได้38 35 65 62เลขกัน27นะคะ เน้นไปที่38ค่ะ3ตัวให้1หางนะคะ538เลขทูปปู่ได้692ค่ะ เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
เอามันก็เข้ากันตัวกับ62
แม่นค่ะ
ค่ะ
แม่นบ่หั่น
ไว้หัวกันเนาะ
บ่นี่ก็ ตัวนี้ก็ 62นี่
แมนค่ะ เข่าสองโตเนาะค่ะเนาะแมนอีหลีนะ
เออ692เอ้า
ตรงกันคือเก่าเนาะค่ะงวดนี้เนาะ
เวลา